เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเท็บ OPPO ฝากกดติดตาม และเลือก และกดที่กระดิ่ง และเลือกคำว่าทั้งหมดข้างบน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเท็บ OPPO ไปดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับพวกเราช่องสปริงเท็บ OPPO เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมTeardown EP ที่ 3 นะครับ ต่อจาก EP ที่ 2 เลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมก็ปิดนี่ก่อนเสียงมันดังนิดนึง เดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ เข้ามาในคอมทำภารกิจต่อไปนะครับ บอกว่าให้เราไปเก็บไอ้ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ 3 จุดนะครับ แล้วก็ต้องแข่ง เนี่ยนะครับ 3 จุด 1 2 3 กด play เลยฮะ โอเค มาเริ่มเลยนะครับ ก็ ที่นี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันดับแรกก็ต้อง เข้าไปก่อนนะครับ นั่นก็เราก็ขึ้นต้นไม้ไปเลยก็ได้ ต้นไม้แล้วก็ข้ามไปเลย อันดับแรกผมก็จะพารถนี่ไปก่อนนะ ไปตรงที่ ตรงนู้นนะครับ เรียบร้อยประตู เดี๋ยวก็จอดตรงนี้เลยครับ ประตูก็ได้เปิดออกอันที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะไปดูนะครับ ภารกิจตรงไหน ตรงนี้ก็ จุดสุดท้ายครับมันต้องแข่งกับเวลาครับภารกิจนี้ โอเค เดี๋ยวจุดได้เราไปเอาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับเปิดเลยครับ ตรงนี้แหละครับ ต้องรีบเลยนะครับ เอาเข้ายังไง เอาทางข้างหลังมี จะเป็นเกมTeardown EP ที่ 3 นะครับ ต่อจาก EP ที่ 2 นะครับ โอเค นี่ไง ไอ้นี่แหละผู้เกียรติ ไอ้สายนี่ มันจะมีเสียงวี่วอวี่วอ ทำที่สำหรับการกระโดดไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับ กดตัว E 1 2 3 เอากดผิด อ๋อ มันบอกให้ save ไปก่อน save ไปจุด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 นี้นะครับ โอเคไปเลย เฮ้ยติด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  ไปเร็ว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  ไปเร็วตอนนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เกมนี้มันวิ่งไม่ได้มันได้แต่เดิน ถ้าตกน้ำหา ไปเร็วไปเร็ว ตรงนี้ครับ อันที่ 2 แต่อีกอันนึงครับ ไม่ทันครับความจริงผมต้องไปพังตรงนั้นก่อนครับ เพื่อจะเข้าไปชั้นบนครับ ต้องเตรียมใหม่แล้วก็ เมื่อกี้เรา save ไปนะครับ เนี่ยเรา save ไปจุดนี้นะครับนี่ก็พังเรียบร้อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอดูให้แน่ใจก่อนนะครับลองไปนะ ไปแล้วไหมผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้เลยตอนนี้อันนี้ ไปเร็ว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  เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย ว่าผมน่าจะทันนะครับทันแน่นอนครับแบบนี้ EP ที่3จบแน่นอนนะเฮลิคอปเตอร์มาแล้วไปแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นทิศทางที่เรามานะครับ ก็มาตรงนี้แล้วก็เดินไปนะครับ โอเคมาดูว่าเราจะได้ของหรือเปล่านะครับ โอเคเราได้ของหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะผมได้ของ โชคดีมากเลย ได้เป็นที่เผานี่ครับ ที่เผาเหล็ก นี่เห็นไหมครับมันจะเผาเหล็กได้ แล้วถ้าเป็นไม้มันก็จะติดไฟครับ สุดยอดไปเลย โอเคครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดข้างบนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง สปริงเท็บ oppo สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม